ยังไม่ได้เข้าไปถึงนะคะ มาทำบัตรประชาชนก่อนค่ะ ลูกชายหลุดแล้วค่ะ น้ำหนักเกิน นี่คืออาคารที่เขาคัดเลือกทหารอยู่ เดี๋ยวพอเราทำฝั่งนี้ต้องรอทำบัตรประชาชนก่อน ก็เลยลงแค่บรรยากาศ โดยรอบข้างๆแค่นี้ให้ทุกคนได้เห็น ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบเสีย ก็เลยออกมาทำโพสต์ที่ทำการอำเภอนะคะ เสร็จแล้ว บายบายเราค่อยเข้าไปดูกันค่ะ อากาศร้อน นี่คืออาคารที่เขาคัดเลือกทหารอยู่ เดี๋ยวพอเราทำฝั่งนี้ยังไม่ได้เข้าไปถึงนะคะ มาทำบัตรประชาชนก่อนค่ะ ลูกชายหลุดแล้วค่ะ น้ำหนักเกิน บรรยากาศร้อนจริงๆที่ทำการอำเภอนะคะยังไม่ได้ไปทางอื่นนะคะ เพราะเสร็จแล้ว บายบายเราค่อยเข้าไปดูกันค่ะ อากาศร้อนก็ต้องรอทำบัตรประชาชนก่อน ก็เลยลงแค่บรรยากาศ โดยรอบข้างๆแค่นี้ให้ทุกคนได้เห็น ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบอืม ก็เลยมารอบัตรประชาชนก่อน ตอนนี้เครื่อง ยังไม่ได้ไปทางอื่นนะคะเพราะ ที่ทำการอำเภอนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปถึงนะคะ มาทำบัตรประชาชนก่อนค่ะ ลูกชายหลุดแล้วค่ะ น้ำหนักเกินที่ทำการอำเภอศรีขอรภูมิ วันนี้มางานคัดทหาร ของ เสีย ก็เลยออกมา ทำโพสต์ ที่ทำการอำเภอศรีขอรภูมิ วันนี้มางาน คัดทหาร ของ เสีย ก็เลยออกมา ทำโพสต์ อาตำบลจารพัฒจ้า บรรยากาศโดยรอบ ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน บรรยากาศร้อนจริงๆ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ เสีย ก็เลยออกมา ทำโพสต์ สวัสดีจ้า บรรยากาศโดยรอบ ของ สวัสดีจ้า บรรยากาศโดยรอบ ของ เสร็จแล้ว บายบายเราค่อยเข้าไปดูกันค่ะ อากาศร้อนจริงๆเลย ก็ต้องรอทำบัตรประชาชนก่อน ก็เลยลงแค่บรรยากาศ โดยรอบข้างๆแค่นี้ให้ทุกคนได้เห็นขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ จบ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปถึงนะคะ มาทำบัตรประชาชนก่อนค่ะ ลูกชายหลุดแล้วค่ะ น้ำหนักเกินที่ทำการอำเภอศรีขอรภูมิ วันนี้มางาน คัดทหาร ของ ยังไม่ได้เข้าไปถึงนะคะ มาทำบัตรประชาชนก่อนค่ะ ลูกชายหลุดแล้วค่ะ น้ำหนักเกิน ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บรรยากาศร้อนจริงๆ ที่ทำการอำเภอศรีขอรภูมิ วันนี้มางาน คัดทหาร ของนี่คืออาคารที่เขาคัดเลือกทหารอยู่เดี๋ยวพอเราทำฝั่งนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ จริงๆเลย นี่คืออาคารที่เขาคัดเลือกทหารอยู่เดี๋ยวพอเราทำฝั่งนี้จริงๆเลย ยังไม่ได้ไปทางอื่นนะคะ เพราะ ที่ทำการอำเภอนะคะ ตำบลจารพัฒจ้า บรรยากาศโดยรอบ ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้ว บายบายเราค่อยเข้าไปดูกันค่ะ อากาศร้อน อืม ก็เลยมารอบัตรประชาชนก่อน ตอนนี้เครื่อง สวัสดีจ้า บรรยากาศโดยรอบ